จุลปริตาม My Chuang D. ทุเรียนบ้านเนินครับ สายๆท่ามกลางเมฆไม่มีแดดครับ แดดบางๆครับ แต่ร้อนมากนะครับ คลิปนี้พามาอัปเดต ทุเรียนที่เสียบข้างแล้วสำเร็จนะครับ ทุเรียนที่เสียบข้างแล้วสำเร็จ ที่นี่คือหนามดำครับกำลังสวยงามครับหนามดำข้างๆก็คือหมอนทองครับ ได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ ที่ยื่นออกมาทางด้านหนามดำนะครับ เพื่อที่จะสู้ได้นะครับไม่งั้น เพราะว่าทรงพุ่มแตกต่างกันเหลือเกินครับ หมอนทองนี่กำลังงามครับดูยอดอ่อนเยอะแยะหมดวันนี้ตัดไปหลายกิ่งอยู่เหมือนกันครับกั้นใจนะครับพาไปดูทุเรียนเสียบข้างอีกนะครับ ที่ว่าเชื่อว่าสำเร็จครับหนามดำอีกเหมือนกันครับหนามดำกำลังสวยครับบนกิ่งตอนะครับทุเรียนป่านะครับทุเรียนที่เขาเอาไว้เสริมรากเสริมขานะครับกำลังสวยงามครับคู่กับไอเดนนะครับดูอีกนะครับหนามดำนะครับถ้ากับหนามดำกิ่งที่3ครับที่เสียบข้างสำเร็จนะครับเนี่ย ที่เห็นนี่คือ นกขมิ้นครับนกขมิ้นที่ว่า ลงคลิปก่อนหน้านี้ว่า มันแห้งนะครับไม่ติดนะครับ ผมดูทีท่าแล้วนะครับ มันน่าจะติดอยู่นะครับเพราะว่ายังสดอยู่ช่วงที่ใกล้ๆกับ ที่บากแผลนะครับใกล้ๆกัน3ตา1ตา2ตา3ตานี่ยังสดอยู่ ส่วนเนื้อจากนั้นผมมันเหี่ยวผมก็เลยใช้ คัตเตอร์ตัดออกนะครับ น่าจะติดนะครับ นกขมิ้น ส่วนตรงนี้นกขมิ้นไม่ติดนะครับ ผมก็เลยเสียบตรงข้างมาเลยครับ นกขมิ้นอีกครับนกขมิ้น แต่ต้นนี้ดูไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับนะครับสังเกตดูรู้เลยครับ นะ เปลือก เขาจะแห้งนะครับแห้งติด แฟบไม่ขยายนะครับแล้วก็จะมี กิ่ง ออกมาช่วงที่ ต่อจาก ที่เสียบยอดกิ่งพันธุ์นะครับกิ่งพันธุ์กับต้นตอนะครับ ก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ สวยงามอย่างนี้แสดงว่า ต้นกิ่งพันธุ์คือ หลงลับแลต้นนี้ ไม่ work ครับ นะครับ ไม่งามแล้วครับต้นนี้ มีปัญหานะครับนี่ลำต้น ไม่มีปัญหาอันนี้ก็จะมาเป็นแทนนะครับ ก็จะเอาไว้ครับเพื่อให้มันโตขึ้นมาก็จะ เปลี่ยนยอดนะครับ เอาไว้ พอดูต้นนี้ไม่ work นะครับ หลงลับแล นายน้อยเชื่อว่านกขมิ้นน่าจะติดนะครับ ถ้ากลับมีสองสายพันธุ์ครับ หนามดำ กับนกขมิ้นครับ เอาใจช่วยนกขมิ้นครับ พาไปดู ทุเรียนเสียบข้าง ที่ประสบความสำเร็จและเป็นต้นที่ภูมิใจนะครับ อีกหนึ่ง ต้นนะครับผลงาน แดดเริ่มมาแล้วครับ ร้อนนะครับเอ้า ไม่มีลมไม่มีลมเอ้า นี่ครับต้นที่ภูมิใจ ดูก็แตกยอดครับ สามสหายครับตัวนี้ที่ จะออกคลิปบ่อยนะครับ เพราะภูมิใจนำเสนอครับ ที่จับอยู่นี่คือนกกระจิบ หรือเม็ดนายปางนะครับ หรือพานพระศรี สวยงามมาก ใบคล้ายๆกบชายน้ำเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือกบชายน้ำครับ ดูแตกยอดเลยครับ โอ้โห สวยงามเป็นยิ่งนัก กบชายน้ำจะเป็นยอดประธานครับ เพราะอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือเสียบข้างกับกิ่งอีกทีนึงครับ เนี่ย เสียบข้างกับกิ่งอีกทีนึง กำลังงามเหมือนกันนะครับ สวยงามอันนี้คือต้นตอครับนกจิบ นกจิบเพาะเมล็ดเป็นต้นตอนะครับ ก็จะเอาไว้นะครับ อยากเห็นนะครับอยากเห็นลูก สวยงามครับ สำหรับ ต้นที่เสียบข้างสำเร็จครับ ผลงานแห่งความภูมิใจนะครับดูแตกยอดสวยงามมาก เม็ดนายปางฮะ สวยงามเป็นยิ่งนัก ร้อนมากครับเห็นอย่างเงี้ยครับแดดไม่จัดครับแต่ร้อนอบอ้าว ร้อนอบอ้าว โอเคครับผม ไม่มีอะไรถ่ายลงคลิปครับ ไม่มีลงคลิปนี่ก็เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งครับ กลายเป็นชีวิต กิจกรรมประจำวันไปนะครับ ก็จะต้องมีการลงคลิปถ่ายคลิป ต้นไม้เรานะครับ โอเคครับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ